สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการเตรียมตัวทำพาสปอร์ตเชงเก้นสำหรับประเทศฝรั่งเศสกันนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าการทำวีซ่าเชงเก้นนั้นอาจจะดูยุ่งยากในตอนแรก แต่ถ้าเราเตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับ ก็จะผ่านไปได้ไม่ยากเลย เริ่มจากสิ่งที่ต้องเตรียมกันก่อนเลยนะครับ หนึ่ง พาสปอร์ตที่มีอายุเหลือมากกว่า หก เดือน และมีหน้าว่างอย่างน้อย สอง หน้า สอง รูปถ่ายพื้นหลังขาวขนาด สามจุดห้า คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตร จำนวน สอง รูปนะครับ ถ่ายไม่เกิน หก เดือน สาม แบบฟอร์มคำร้องขอวีซ่าที่กรอกข้อมูลครบถ้วน ส่วนเอกสารสำคัญที่จะต้องเตรียมให้พร้อมมีดังนี้ครับ หลักฐานการจองตั๋วเครื่องบินไปกลับ การจองที่พักตลอดการเดินทาง ประกันการเดินทางที่ครอบคลุมวงเงินอย่างน้อย สามหมื่น ยูโร หลักฐานทางการเงินเช่น สเตทเมนต์ย้อนหลัง หก เดือน จดหมายรับรองการทำงานฉบับภาษาอังกฤษ แผนการเดินทางละเอียดตลอดทริป ซึ่งขั้นตอนการจองคิวก็สำคัญมากนะครับ ต้องทำผ่านเว็บไซต์ของ ที แอล เอส Contact Thailand ซึ่งเป็นศูนย์รับยื่นวีซ่าฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการ โดยควรจองล่วงหน้าอย่างน้อย สองถึงสาม เดือนครับ เมื่อถึงวันยื่นเอกสาร ให้ไปถึงก่อนเวลานัดประมาณ สิบห้า นาที พร้อมเอกสารที่จัดเรียงให้เรียบร้อย ค่าธรรมเนียมวีซ่าอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ยูโร หรือประมาณ สามพัน บาท บวกค่าบริการของ ที แอล เอส อีกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ เทคนิคสำคัญในการยื่นวีซ่าคือ ต้องเตรียมเอกสารให้ครบถ้วนนะครับ จัดเรียงให้เป็นระเบียบ และที่สำคัญคือต้องซื่อสัตย์ในการให้ข้อมูล ไม่ปลอมแปลงเอกสารใดๆเด็ดขาดนะครับ ซึ่งระยะเวลาในการพิจารณาวีซ่าเนี่ย โดยปกติอาจจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า วันทำการ แต่อาจจะนานกว่านั้นในช่วงไฮซีซั่น ดังนั้นเนี่ย เราควรจะวางแผนการเดินทางให้ดีนะครับ แล้วก็เมื่อวีซ่าผ่านแล้วนะฮะ การเดินทางได้ภายในระยะที่กำหนดในวีซ่าโดยทั่วไปเนี่ยจะมี วีซ่าแบบ multiple entry นะครับ ซึ่งสามารถเข้าออกได้หลายครั้งในช่วงที่วีซ่ายังไม่หมดอายุ ซึ่งข้อแนะนำสุดท้ายเนี่ย อย่าลืมเก็บเก็บหลักฐานการเข้าพักตั๋วเครื่องบินและใบเสร็จต่างๆไว้ให้ดี เผื่อต้องใช้ในการยื่นวีซ่าครั้งต่อไปครับ ทีนี้เนี่ยคำถามที่พบบ่อย เช่นต้องมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ คือคำตอบไม่มีการระบุจำนวนที่แน่นอน แต่ควรมีเงินเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายในตลอดการเดินทาง โดยคิดประมาณวันละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ยูโรครับ ผมก็หวังว่าข้อมูลที่แชร์ไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็ถ้าชอบวิดีโอนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ